สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่องสาธุหวยเด็ด ชาแนล แนวทางในการเสี่ยงโชคนะคะ ขอให้เฮงเฮงรวยๆทุกๆท่านค่ะ มังกรเมลัยนะคะ หนึ่งมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ให้หลักสอง หลักสาม สองหนึ่ง สองห้า สองหก สองเจ็ด สองเก้า สามหนึ่ง สามห้า สามหก สามเจ็ด สามเก้า ระวังพลิกนะคะ ให้หลักสี่หลักแปด สี่หนึ่ง สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่เก้า แปดหนึ่ง แปดห้า แปดหก แปดเจ็ด แปดเก้า รัฐบาลไทยนะคะ เจ๊ฟองเบียร์ สามศูนย์ สามหนึ่ง สามเจ็ด สามแปด เก้าสามแปด เก้าสามแปด งวดที่แล้วนะคะ ล่างออก ห้าเจ็ด ค่ะ ศิษย์หลวงพ่อเนืองนะคะ ศิษย์หลวงพ่อเนื่อง ให้หลักสอง หลักหก หลักเก้า สองหนึ่ง สองสี่ สองเจ็ด หกหนึ่ง หกสี่ หกเจ็ด เก้าหนึ่ง เก้าสี่ เก้าเจ็ด ม้านำโชคนะคะ บนให้หลักสอง หลักสี่ หลักหก เด่นที่หลักสอง หลักหก สองสาม สองห้า สองเก้า สองศูนย์ ล่างให้หลักศูนย์ หลักสอง หลักเก้า เด่นที่หลักศูนย์ หลักเก้า ศูนย์สอง ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้า ตามสถิติหวยออกวันอังคารนะคะ มีศูนย์ ท่านใดนะคะ เกิดวันอาทิตย์นะคะ ให้เลือกซื้อหวย วันพฤหัสนะคะ คู่โต๊ดเงินล้าน หลักสิบหลักร้อยนะคะ หนึ่งศูนย์ สี่ศูนย์ ห้าศูนย์ หลักสิบหลักร้อยให้มาที่ หนึ่งแปด สี่แปด ห้าแปด หนึ่งเก้า สี่เก้า ห้าเก้า โชคดีหลวงปู่ชัย หลวงตาจันนะคะ เด่นที่หลักสี่รองที่หลักเจ็ด ตัวเดียวนะคะที่หลักสี่ ศูนย์สี่ หนึ่งสี่ สองสี่ ห้าสี่ หกสี่ แปดสี่ สองหก สามหก ห้าหก เจ็ดหก แปดสี่ เก้าหก ศูนย์เจ็ด หนึ่งเจ็ด สองเจ็ด สี่เจ็ด ห้าเจ็ด แปดเจ็ด